จริงๆ เรามานานแล้วนะ เก็บจนได้เต็มตะกร้าแล้ว แต่เราไม่มีเวลาได้ถ่าย อันนี้คนนำทางเรานะ ดูเอาเลย ไม่รู้มันจะพาเราหลงป่าตอนไหน แต่เราก็ตามมัน ตรงนี้มันจะเป็นป่าเห็ด แต่ว่าเผื่อจะได้มันต้องแบบเขี่ยใบไม้แบบจนปิ้นโคกเลยอะ เนี่ย มันก็จะเป็นไหนอะ เนี่ย ดอกเห็ด โอ๊ะ โอ๊ย อุ๊ย อุ๊ย
กระปวกนะว่าน้ำเจ้านั่นน่ะ
ปวกกัด แม่มันเนี่ย เจ็บ
เดินไปเดินมาแล้วมันจะเดินเข้าป่าช้า
<laughs> อุ้ย เจ้าถิ่น เจ้าถิ่นกัด อุ้ย เจ็บ
มันนำทางไปนำทางมาแล้วมันก็จะเข้าป่า พาคุณเข้าป่าช้า
เห็นไหม ใครทำอะไร เออ เออ กัดอีกละ กัดอีกละ เจ้าถิ่นกัด อ้อ อ้อ โอ้ย เจ็บ เธอคือคนนำทาง เผื่อจะได้กินแบบยากลำบากแล้วก็จะเดินวนไปเวียนมา เผื่อจะได้กินนะเนี่ย เผื่อจะได้กิน แถวนี้มันจะเป็นใกล้ๆ ป่าหน่อยนึง วงเล็บป่าช้า <laughs> กล้ามา อ้าว เดี๋ยวหาต่อก่อนนะคะ